สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย โปรตีน เก้ากรัม อร่อยคุ้มค่า
กับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยก็พักจากการหาเสียงแล้วก็ทุกคนคือเป็นเสียงเดียวกันเลยคือแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็พร้อมใจกันทวงถามถึงมาตรการลงโทษผู้รับเหมานะคะเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปทีละพรรคไปที่พรรคประชาชนกันก่อนคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บซึ่งกระบวนการความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทางวิศวกรรมนั้นไม่สามารถยอมรับได้ประเทศไทยถึงเวลาที่ต้องเอาจริงกับการควบคุมโครงการก่อสร้างของรัฐไม่ให้เกิดการสูญเสียเช่นนี้อีกค่ะ
อืม ครับ
ผมคงไม่อยากให้พวกเรามาถอดบทเรียนซ้ำๆนะครับแต่เราอยากให้พุ่งเป้าการแก้ปัญหาไปที่ต้นตอนะครับทำอย่างไรให้กระบวนการการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐเรามีความโปร่งใสและมีคุณภาพมีผู้ตรวจงานมีผู้สังเกตการอิสระเข้าไปตรวจงานภาครัฐขนาดใหญ่ได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำรอยอีกในอนาคตนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสียทุกคน
ไม่เอาไหม
นอกจากนี้เนี่ยค่ะก็ยังมีการโพสต์ Facebook ถึงเรื่องดังกล่าวนะคะโดยข้อเท็จจริงก็คือโครงการก่อสร้างดังกล่าวคือโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาสัญญาที่ สามถึงสี่ ช่วงลำตะคองสีคิ้วและกุดจิกโคกกรวดผู้รับเหมาคือบมจ.อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์สถานะการก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จหน่วยงานที่ดูแลคือกระทรวงคมนาคมภายใต้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.นะคะ
ค่ะซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะก็ต้องตั้งคำถามต่อกลไกการกำกับดูแลความจริงจังแล้วก็การรับผิดชอบของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทีนี้ก็เลยมีการ มีข้อเสนอออกมาดังนี้แบ่งเป็นข้อๆก็คืออย่างข้อที่หนึ่งก็คือการบังคับใช้กลไกควบคุมดูแลโครงการก่อสร้างให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย
ค่ะ
ข้อสองเนี่ยก็คือให้ใช้เทคโนโลยีกำกับการทำงานของผู้รับเหมาเช่นติดตั้ง ซี ซี ที วี ได้ไหมนะครับ
ค่ะ
แล้วจะต้องไปติดตรงไหนนะหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคือ
อืม
คือต้องมีบันทึกเหตุการณ์
ติดให้ถูกจุดอ่ะอ่า
อ่าข้อสามมีมาตรการลงโทษผู้รับเหมาใช่ไหมครับหากสืบสวนพบแล้วว่ามีความผิดเนี่ยต้องพิจารณาลดชั้นลงโทษอย่างสมเหตุสมผลนี่นะฮะมีข้อเสนอออกมา
ค่ะ
สามสี่ ข้อประมาณนี้แล้วต้องแก้ไขปัญหาด้วยความจริงจังใส่ใจปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
นี่นอกจากนี้มีรวมไทยสร้างชาตินะครับโพสต์แสดงความเสียใจแล้วก็ส่งกำลังใจถึงครอบครัวผู้บาดเจ็บและสูญเสียนะครับแล้วก็มีคุณพีรพันธ์คุณพีรพันธ์แสดงความเสียใจต่อผู้ประสบเหตุนะครับและบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกแต่ซ้ำซากมาตลอดในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาแล้วต้องมีคนรับผิดชอบนะครับโดยเฉพาะผู้รับเหมา เดี๋ยวให้ฟังเสียงคุณพีรพันธ์เลยนะฮะเชิญครับ
ความจริงเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดครั้งแรกครับ เกิดมาหลายครั้งโดยเฉพาะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้รับเหมาก่อสร้างที่รับเหมาก่อสร้าง โครงข่ายของ การคมนาคมขนาดใหญ่แบบนี้ ปล่อยให้เกิดเหตุแบบนี้มาบ่อยครั้งมาก แต่ที่น่าแปลกประหลาดใจครับ จะเป็นข่าวขึ้นมาชั่ววูบหนึ่งแล้วก็หายไป วันนี้เราไม่เคยทราบเลยครับว่าผู้รับเหมาเหล่านั้นมีความรับผิดชอบ หรือมีความรับผิดอะไรในสิ่งที่ได้ทำไป ทั้งหมดเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นแค่อุบัติเหตุ แต่สำหรับผมนะครับ มันเป็นการที่ประมาทเลินเล่อสะเพร่าและไม่ใส่ใจของผู้รับเหมา ดังนั้นผู้รับเหมาเหล่านี้ครับควรจะต้องมีความรับผิดที่ รุนแรง เพราะว่าปล่อยปละละเลย
นอกจากนี้นะครับก็มีดรเอนะครับหัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่ครับก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ยอมยอมรับไม่ได้เลยนะสะท้อนให้เห็นว่าผู้ที่ประมาทไม่เคยเข็ดหลาบประเทศไทยยังขาดกฎหมายความปลอดภัยสาธารณะและไม่มีเจ้าภาพรับผิดชอบโดยตรงนะครับที่ผ่านมามีการตรวจสอบกันเองภายในหน่วยงานจนไม่สามารถหาความจริงหรือว่าลงโทษผู้กระทำผิดได้เลยครับฟังเสียงครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นบอกอย่างนี้เลยครับ เพราะว่าคนกระทำผิดคนประมาทไม่เคยเข็ดหลาบ เพราะบ้านเราไม่มีกฎหมายความปลอดภัยสาธารณะ ไม่มีเจ้าภาพ เกาหลังกันเอง เวลาเกิดความสูญเสียก็ให้หน่วยงานที่เป็นเจ้าของงานไปค้นหาความจริง คุณเคยได้ความจริงไหมไม่เคย คุณเคยเอาคนผิดมาลงโทษไหมไม่เคย มันก็ถล่ม มันก็เจ็บ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ